รายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင်ပါရှင်ဒီချမ်းသူစားနွယ်ခ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบสาม นะครับนำเสนอเรื่องที่แผนกอัลตราซาวด์ครับ
คำว่าแผนกภาษาเมียนมาพูดว่าฐานะฐานะนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อน ฉายแสงอัลตราซาวด์หรือตรวจอัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ใหญ่อัลตราซาวด์ใหญ่
เตียงนี้
ดีกระดิ่งดีกระดิ่ง
มา
ลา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 
นอนลง
เล่เล่
เครื่องนุ่งห่ม
อวุอซาอวุอซา
เปลี่ยน
เล่เล่
จำเป็นเอง
บ้องบีบ้องบี
เข็มขัด
กะบะกะบะ
ถอดหรือปลดออก
เพียวเพียว
เล็กน้อยหรือนิดหน่อย
เนเนลี
เล็กน้อยหรือนิดหน่อย
เนเนลีเนเนลี
ข้างล่างหรือข้างใต้
အောက်အောက်
ลดให้หรือหย่อนให้
လျှော့ပေး
ให้
လျှော့ပေးလျှော့ပေး
ทา
လိန်လိန်
เย็น
အေအေ
ตับ
အသေးအသေးကို
เอียงให้หรือตะแคงให้
စောင်းပေးစောင်းပေး
หวั่นวิตกหรือเป็นกังวล
စိုးရိမ်စိုးရိမ်
ปีหน้าหรือ
နောက်နှစ်နောက်နှစ်
หนึ่งครั้ง
တခါတခါ
กลับมาตรวจ
ပြန်လာစစ်ပြန်လာစစ်
เปื้อน
ပေပေ
เปื้อน
ပေပေ
ผ้านี้
ဒီအဝတ် ဒီအဝတ်
เช็ดไป
တုပ်လိုက် တုပ်လိုက်
ตรวจไว้
စစ်ထား
ผล หรือ ผลลัพธ์
အဖြေ အဖြေ
เขียนให้
ရေးပေး ရေးပေး
ข้างนอก
အပြင် အပြင်
สัก
အပြင်
สักครู่
ခဏ ခဏ
รอ
စောင့် စောင့်
คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ มานอนบนเตียงนี้เพื่อตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ
อัลตราซาวด์ลาလှဲပါ
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอครับ
အဝတ်အစားလဲစရာမလိုဘူးလားဗျ
ไม่จำเป็นค่ะ ช่วยปลดเข็มขัดและเลื่อนกางเกงลงให้ด้วยค่ะ
မလိုပါဘူးရှင့်။ဘောင်းဘီကိုခါးပတ်ဖြုတ်ပြီးနည်းနည်းလေးအောက်ဖြုတ်ပြီးနည်းနည်းလေးအောက်ကိုလျှော့ပေးပါ
ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
จะทาเจลสำหรับตรวจอัลตราซาวด์จะเย็นนิดหน่อยนะคะ
อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်နည်းနည်းအေးမယ်နော်
ครับช่วยตะแคงตัวให้ด้วย
အသည်းကိုကြည့်မယ်ကိုယ်ကိုနည်းနည်းလေးစောင်းပေးပါ
ผมกลัวว่าตับผมจะผิดปกติ
အသည်းမှာတခုခုဖြစ်နေမှာကိုကျွန်တော်စိုးရိမ်တယ်
ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยค่ะ ปีหน้า
စိုးရိမ်တယ်
ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยค่ะ ปีหน้ากลับมาตรวจอีกครั้งนะคะ
ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိပါဘူး။နောက်နှစ်မှာတခါပြန်လာစစ်ပါနော်
ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
เสร็จแล้วค่ะ เช็ดเจลเปื้อนอยู่ด้วยผ้านี้นะคะ จะเขียนผลการตรวจให้ รออยู่ที่ข้างนอกสักครู่ค่ะ
ပြီးပါပြီ။ပေနေတဲ့ဂျဲတွေကိုဒီအဝတ်နဲ့သုတ်လိုက်ပါ။စစ်ထားတဲ့အဖြေကိုရေးပေးလိုက်မယ်။အပြင်မှာခဏစောင့်ပါ။အပြင်မှာခဏစောင့်ပါ
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก มานอนบนเตียงนี้เพื่อตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ
อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဒီကုတင်မှာလာလှဲပါ
แปลตามภาษาเตียง ที่ มา นอนลง ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า อัลตราซาวด์ หมายถึง อัลตราซาวด์ ใหญ่แปลว่าตี เมื่อใช้ร่วมกับคำนามเกี่ยวกับรูปภาพคำนามเกี่ยวกับรูปภาพหรือกล้อง จะสื่อว่าถ่ายภาพ โพเป็นคำบุพบทชี้เหตุผล แปลได้ว่าเพื่อ เมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมคำนามคำกริยา หรือประโยคที่อยู่ก่อนหน้าคำโพโพ จะเป็นผลที่ได้รับ แล้วคำนามคำกริยา หรือประโยคที่อยู่ข้างหลังคำโพจะเป็นเรื่องที่ต้องทำ ซึ่งการใช้ไม่เหมือนกันกับภาษาไทย ดี แปลว่านี่ นี้เหมือนกันกับภาษาไทย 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 กระดินแปลว่าเตียง มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลา แปลได้ว่าณ ที่ มา แล่แปลได้ว่า นอนลง ป่า ใช้ตามหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพ หรือขอร้อง แปลได้ว่าทำเถอะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งนะครับ มานอนบนเตียงนี้เพื่อตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ
ภาษาเมียนมาพูดว่า อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဒီကုတင်မှာလာလှဲပါ
ประโยคต่อมานะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอครับ
အဝတ်အစားလဲစရာမလိုဘူးလားဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่าทำ จำเป็น ไม่ หรือเปล่า ครับ
ในประโยคนี้คำว่าอวุอซาแปลว่าเครื่องนุ่งห่ม เล่แปลว่าเปลี่ยนสยาเป็นคำปัจจัยตามหลังคำกริยาคำหรือของที่ต้องใช้ในการทำกริยานั้นๆแปลได้ว่าสิ่งที่ต้องทำ โลแปลว่าจำเป็นหรือต้องการ มาบูเป็นรูปแบบการปฏิเสธเพื่อจะสื่อความหมายว่าไม่เสธเพื่อจะสื่อความหมายว่าไม่โดยใส่คำกริยาไว้ระหว่างมากับบู ลาเป็นคำแสดงคำถามแปลได้ว่าใช่ไหม ใช่หรือไม่ ใช่หรือเปล่า บยาเป็นคำย่อของเป็นคำย่อของคิมบยาใช้ลงท้ายประโยคคำพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอครับประโยคต่อมาครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าအဝတ်အစားလဲစရာမလိုဘူးလားဗျ မလိုပါဘူးရှင့်
ไม่จำเป็นค่ะ ช่วยปลดเข็มขัดและเลื่อนกางเกงลงให้ด้วยค่ะ
ဘောင်းဘီကိုခါးပတ်ဖြုတ်ပြီးနည်းနည်းလေးအောက်ကိုလျှော့ပေးပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า จำเป็น ไม่ ไม่ ค่ะ กางเกง เข็มขัด ถอด เสร็จแล้ว เล็กน้อย ข้างล่าง ลด ให้ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า လို แปลว่าจำเป็น หรือ လို แปลว่าจำเป็น หรือต้องการ มาบู เป็นรูปแบบการปฏิเสธเพื่อจะสื่อความหมายว่าไม่ โดยใส่คำกริยาไว้ระหว่างมากับบู ป่า เป็นคำแสดงความสุภาพตัวเป็นภาษาไทยได้ ชิเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้หญิง แปลได้ว่า ขา ค่ะ ဘောင်းဘီ แปลว่า กางเกง โก เป็นคำแสดงสถานะกรรมของประโยคไม่สามารถแปลได้ กะบะ แปลได้ว่า เข็มขัด เพี้ยว แปลว่า ถอด หรือ ปลดออก บี้ เป็นคำเชื่อมคำกริยาแสดงความต่อเนื่องของการกระทำ แปลว่า เสร็จแล้ว เนเนลี แปลว่า เล็กน้อย หรือ นิดหน่อย เอ้า แปลว่า ข้างล่าง หรือข้างใต้ ชอ แปลว่า ทำให้ลดลง เป้ แปลว่าให้ เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักจะสื่อว่าหลักจะสื่อว่าทำให้ ป่า ใช้ตามหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพ หรือขอร้อง แปลได้ว่าทำเถอะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งนะครับ ไม่จำเป็นค่ะ ช่วยปลดเข็มขัดและเลื่อนกางเกงลงให้
ภาษาเมียนมาได้ว่าမလိုပါဘူးရှင့်ဘောင်းဘီကိုခါးပတ်ဖြုတ်ပြီးနည်းနည်းလေးအောက်ကိုလျှော့ပေးပါ
ประโยคต่อมานะครับ ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ใช่ครับ ครับ จากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ใช่ครับ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นวลีที่ใช้ตอบรับประโยคคำพูดของคู่สนทนา แปลได้ว่าใช่ครับ ใช่ค่ะ เพื่อสื่อว่ารับทราบแล้ว หรือเป็นเช่น หรือเป็นเช่นนั้น คิมเบียเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชาย แปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งนะครับ ได้ครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าฮกเก้คิมเบีย
ประโยคต่อไปนะครับ จะทาเจลสำหรับตรวจอัลตราซาวด์ใจเย็นอัลตราซาวด์ใจเย็นนิดหน่อยนะคะ
อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်နည်းနည်းအေးမယ်နော်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่าฉายแสงอัลตราซาวด์เพื่อ เจล ทา จะ เล็กน้อย เย็น
ใช้แสงอัลตราซาวด์หรือตรวจอัลตราซาวด์ โพเป็นคำบุพบทชี้เหตุผลแปลได้ว่าเพื่อ เมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมคำนามคำกริยาหรือประโยคที่อยู่ก่อนหน้าคำโพจะเป็นก่อนหน้าคำโพจะเป็นผลที่ได้รับแล้วคำนามคำกริยาหรือประโยคที่อยู่ขั้นหลังคำโพจะเป็นเรื่องที่ต้องทำซึ่งการใช้ไม่เหมือนกันกับภาษาไทย เจ แปลว่าว่าเจล เล่งแปลว่าถูหรือทา เมเป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าในบริบทอนาคตตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าจะ แน่แน่แปลว่าเล็กน้อยหรือนิดหน่อยเล็กน้อยหรือนิดหน่อย เอแปลว่าเย็น หนอเป็นคำสร้อยต่อท้ายประโยคคำพูดแสดงความสนิทสนมของผู้พูดแปลได้ว่านะ หนอ เนาะ
ทบทวนอัลตราซาวด์จะเย็นนิดหน่อยนะคะ
ภาษาเมียนมาพูดว่าอัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်နည်းနည်းအေးမယ်နော်
ประโยคต่อมานะครับ ครับ
ဟုတ်ကဲ့
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ
ในประโยค
ใช่ครับ
ในประโยคนี้คำว่าฮกแก่เป็นวลีที่ใช้ตอบรับประโยคคำพูดของคู่สนทนาแปลว่าใช่ครับใช่ค่ะเพื่อสื่อว่ารับทราบแล้วหรือเป็นเช่นนั้นนะคะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะครับ จะดูตับค่ะ ช่วยตะแคงตัวให้ด้วย
အသည်းကိုကြည့်မယ်ကိုယ်ကိုနည်းနည်းလေးစောင်းပေးပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ตับ ดู จะ ร่างกาย เล็กน้อย ดู จะ ร่างกาย เล็กน้อย เอียง ให้ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าအသည်းแปลว่าตับ จี้แปลว่าดู โกแปลว่าร่างกาย เนเนลีแปลว่า นิดหน่อย စောင်းแปลว่าเอียง หรือตะแคง นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะดูตับค่ะ ช่วยตะแคงตัวให้ด้วย
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าအသည်းကိုကြည့်မယ်ကိုကိုနည်းနည်းလေးကိုကိုနည်းနည်းလေးစောင်းပေးပါ
ประโยคต่อไปนะครับ ผมกลัวว่าตับผมจะผิดปกติ
အသည်းမှာတခုခုဖြစ်နေမှာကိုကျွန်တော်စိုးရိမ်တယ်
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ตับ ที่ สิ่งสิ่งหนึ่ง เป็น อยู่ ที่ กระผม หวั่นวิตก
ในประโยคนี้คำว่าอเต แปลว่าตับ ตะคู่คู่แปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พิแปลว่าเป็น จนอม โซเยงแปลว่า วันวิตกหรือเป็นกังวล นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกลัวว่าตับผมจะผิดปกติ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าအသည်းမှာတခုခုဖြစ်နေမှာကိုကျွန်တော်စာကိုကျွန်တော်စိုးရိမ်တယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยค่ะ ปีหน้ากลับมาตรวจอีกครั้งนะคะ
ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိပါဘူး။နောက်နှစ်မှာတခါပြန်လာစစ်ပါနော်။
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมา
ပြန်လာစစ်ပါနော်။
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ไม่ว่าอะไรก็ไม่ หวั่นวิตก สิ่งที่ต้องเป็น มี ปีถัดไป ที่ หนึ่งครั้ง กลับมาตรวจ ทำเถอะ นะ
คำแสดงการปฏิเสธยังมีเงื่อนไข โดยจะมีคำกริยาใส่ไว้ระหว่างคำว่าบามามากับคำว่าบู แปลได้ว่าไม่ว่าอะไรก็ไม่ ชีแปลว่ามี now นี่แปลว่าปีถัดไปหรือปีหน้าตะคาแปลว่าหนึ่งครั้งเปียนลาสิแปลว่ากลับมาตรวจนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยค่ะ ปีหน้าค่ะ ปีหน้ากลับมาตรวจอีกครั้งนะคะ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိပါဘူး။
နောက်နှစ်မှာတခါပြန်လာစစ်ပါနော်
ประโยคต่อไปนะครับ ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆนะครับ ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นวลีที่ใช้ตอบรับประโยคคำพูดของคู่สนทนาแปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเป็นเช่นนั้นคิมยะเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ครับ
ภาษาเมียนมาพูดว่าဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
ประโยคสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วค่ะ เช็ดเจลที่เปื้อนอยู่ด้วยผ้านี้รออยู่ที่ข้างนอกสักครู่ค่ะ
ပြီးပါပြီ။ပေနေတဲ့ဂျဲတွေကိုဒီအဝတ်နဲ့သုတ်လိုက်ပါ။စစ်ထားတဲ့အဖြေကိုရေးပေးလိုက်မယ်။အပြင်မှာခဏစောင့်ပါ။
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า อาจจะได้ว่า เสร็จสิ้น เป็นไปแล้ว เปื้อน อยู่ ที่ เจล ทั้งหลาย นี้ ผ้า กับ เช็ดไป ทำเถอะ ตรวจไว้ ที่ ผลลัพธ์ เขียนให้ไป จะ ข้างนอก ที่ สักครู่ รอ ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า บีแปลว่าเสร็จสิ้น บีเป็นคำลงท้ายประโยคตำหลังคำกริยาแปลได้ว่าท้ายประโยคตำหลังคำกริยาแปลได้ว่าเป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วหรือเริ่มไปแล้วเป แปลว่าเปื้อนเต้เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาอยู่ข้างหน้าคำเต้คำนามที่อยู่ข้างหลังคำเต้แปลว่าที่ซึ่งอันเจแปลว่าเจลตุยเป็นคำแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามทั่วไปใช้ในภาษาพูดเท่านั้นแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวกอวุแปลว่าผ้า
สถานีวิทยุศึกษา
แน่เป็นคำเชื่อมคำนามแปลได้ว่าและกับด้วยด้วยโตไล่แปลว่าเช็ดไปสิทาตรวจไว้อภีแปลว่าคำตอบผลหรือผลลัพธ์เยเปไล่แปลว่าเขียนให้ไปอปีแปลว่าข้างนอกคณะแปลว่าแปลว่าสักครู่ စောင့်แปลว่ารอนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วค่ะ เช็ดเจลที่เปื้อนอยู่ด้วยผ้านี้นะคะ จะเขียนผลการตรวจให้ รออยู่ที่ข้างนอกสักครู่ค่ะ
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ပေနေတဲ့ဂျဲတွေကိုဒီအဝတ်နဲ့သုတ်လိုက်ပါစစ်ထားတဲ့အဖြေကိုရေးပေးလိုက်မယ်အပြင်မှာခဏစောင့်ပါ
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าจะทาเจลสำหรับตรวจอัลตราซาวด์พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าอัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်ในประโยคนี้คำว่าเมในบริบทอนาคตตามหลังคำกริยาจะแปลได้ว่าจะนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะจะต้องอยู่นิ่งๆระหว่างที่ตรวจอัลตราซาวด์พูดว่าอัลตราซาวด์ရိုက်နေတော့ငြိမ်ငြိမ်อัลตราซาวด์ရိုက်နေတော့ငြိမ်ငြိမ်နေရမယ်อัลตราซาวด์ရိုက်နေတော့ငြိမ်ငြိမ်နေရမယ်จะต้องรอจนกว่าถึงเวลาที่ปวดปัสสาวะพูดว่าဆီးသွားအချိန်အထိစောင့်ရမယ်ဆီးသွားချင်လာတဲ့အချိန်အထိစောင့်ရမယ်กระเพาะปัสสาวะต้องเต็มจึงจะฉายแสงอัลตราซาวด์พูดว่าဆီးအိမ်တင်းနေမှဆီးအိမ်တင်းနေမှอัลตราซาวด์ရိုက်မယ်ဆီးအိမ်တင်းနေမှอัลตราซาวด์ရိုက်မယ်จะต้องรอคุณหมอมาตรวจดูให้พูดว่าဆရာဝန်လာကြည့်ပေးတာစောင့်ရမယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဒီကုတင်မှာလာလှဲပါ
အဝတ်အစားလဲစရာမလိုဘူးလားဗျ
မလိုပါဘူးရှင့်ဘောင်းဘီကိုခါးပတ်ဖြုတ်ပြီးနည်းနည်းလေးအောက်ကိုလျှော့ပေးပါ
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
อัลตราซาวด์ရိုက်ဖို့ဂျယ်လိမ်းမယ်နည်းနည်းအေးမယ်နော်
ဟုတ်ကဲ့
အသည်းကိုကြည့်မယ်ကိုယ်ကိုနည်းနည်းလေးစောင်းပေးပါ စောင်းပေးပါ
အသည်းမှာတခုခုဖြစ်နေမှာကိုကျွန်တော်စိုးရိမ်တယ်
ဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိပါဘူး။နောက်နှစ်မှာတခါပြန်လာစစ်ပါနော်။
ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ
ပြီးပါပြီ။ပေနေတဲ့ဂျဲတွေကိုဒီအဝတ်နဲ့သုတ်လိုက်ပါ။စစ်ထားတဲ့အဖြေကိုရေးပေးလိုက်မယ်။အပြင်မှာခဏစောင့်ပါ။
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า แกยงยุมณียา
ကံယုံ၍ဆူးပုံမနင်းရာแปลตรงได้ว่าด้วยความที่เชื่อในโชคชะตาไม่ควรเหยียบพุ่มไม้หนามนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือกาแปลว่าสิ่งนี้คือกาแปลว่ากามหรือโชคชะตาโยงยุ่ยแปลว่าด้วยความที่เชื่อซูป่งแปลได้ว่าพุ่มไม้หนามมนี้อย่าแปลได้ว่าไม่ควรเหยียบนะคะเชื่อมั่นในโชคชะตาของตัวเองว่าดีอยู่ก็ไม่ควรไปเหยียบพุ่มไม้หนามควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่โดนหนามทิ่มแทงนะคะซึ่งสอนให้รู้ว่าถึงแม้ว่าจะเชื่อมั่นในโชคชะตามั่นในโชคชะตาของตัวเองว่าดีมากแค่ไหนก็ตามเมื่อเจอกับสถานการณ์หรือการงานที่อาจมีปัญหาตามมาได้ก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ดันทุรังไม่ฝืนทำจนทำจนตัวเองต้องเดือดร้อนนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมาเรื่องที่แผนกอัลตราซาวด์ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุซาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับ
ค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานี